สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันครับมาแนะนำ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตัวนี้เป็น Isuzu D-Max เอส แอล เอ็กซ์ เครื่อง สองจุดห้า นะครับ แคปนะครับสวยๆเลยนะครับสภาพ สวยมากนะครับรถนี่มาดูสีเลยนะครับสีโดยรวมทั้งคันเรียบร้อยเลยนะครับสีสวยๆเลยนะครับตัวนี้เป็นรถมือเดียวเจ้าเดียวนะครับ นี่นะครับสีสวยๆรอบคันเลยนะครับ ยางของ Maxxis สี่เส้นเลยนะครับ สีสวยๆเลยนะครับ ยาง Maxxis นะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ดอกลึกๆเลยนะครับนี่ดอกลึกๆเลยนะครับ ดอกลึกๆเลยนะครับรถใช้งานไม่ช้ำนะครับสีนี่เคยเคลียร์มาเป็นบางชิ้นนะครับ นี่นะครับสีสวยๆเลยนะครับ มีหลังคาไคลี่บอยนะครับ มีแหลกนะครับ ใครจะเอาไปเที่ยวบรรทุกข้างหลังก็ได้นะครับเด็ก น้อยนั่งข้างหลังก็ได้นะครับเด็กนะครับ ผู้ใหญ่นั่งข้างหลังได้สบายเลยนะครับสวยๆเลยครับ บางๆเลยป้องเลยนะครับนี่ ฟังเสียงครับบางๆเลยนะครับ นี่นะครับสีสวยเลยนะครับ ยางเหมือนกันสี่เส้นเลยครับเปลี่ยนมาพร้อมเดียวกันเลยนะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับดอกลึกๆเลยนะครับ แม็ก เดิมจากโรงงานเลยนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ นี่มาดูภายในนะครับ นี่นะครับภายในสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเบาะมีฉีกตัวนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมทำให้นะครับเดี๋ยวผมเอาไปทำให้นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ มีเครื่องเสียงนะครับ นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานนะครับ รถวิ่งแค่สองแสนกว่านะครับสองแสนสามนะครับ นี่นะครับ กระจกไฟฟ้าสวยๆเลยนะครับแผงข้างเรียบร้อยเลยนะครับมาดูห้องเครื่องกันครับผม นี่ยางหน้าเหมือนกันสี่เส้นเลยนะครับของ Maxxis ดอกลึกๆหนาๆเลยนะครับ นี่นะครับสภาพห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ นี่คานหน้าเดิมๆเลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เพจเดิมออกจากห้างเลยนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ ภาษีไม่ขาดนะครับเต็มๆเลยนะครับภาษีหกแปดนะครับ ภาษีหกแปดนะครับ แต่ห้องเครื่องหล่อๆเลยนะครับ สวยมากนะครับสติกเกอร์อยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่ฝากระโปรง สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับสตาร์ทเสียงเครื่องหน่อย นี่นะครับเครื่องเพราะๆเลยนะครับ ควันไม่มีไหลนะครับคันนี้ นี่นะครับ ควันไม่มีไหลครับ เครื่องเพราะๆเลยนะครับน้ำไม่มีดันนะครับ นี่นะครับ น้ำไม่มีดันนะครับการันตีเรื่องเครื่องกันเลยครับผม โอเคดับเลยครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขอกดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ก๊อบรถบ้านแล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เฟซสุริยมันชัยนะครับ รถของเราจอดอยู่ซอยวัดลาดปลาดุกนะครับพฤกษาสามนะครับ สนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ